โอ้ยเนาะโพดแล้ว อันลูกจักมันไปจังไดเดี๋ยวนี้ นัดกันแล้วว่าสิมาหาอยู่หากินเดี๋ยวนี้ โอ้ยลงมาถ่าอยู่ตั้งโดนแล้วยังบ่มาอยู่ โอ้มันเป็นจังซี่เนาะลูกนี่เนาะ คันว่าให้ไปหาอยู่หากินผู้เดียวก็บ่ไปพ่อเอิ้นก็บ่มา โอ้ยบักอันนี้ ยามใดมันสิเอาลูกเอาเมียให้ ให้มัน หมดภาระกูเถอะเนาะเนาะโพดแล้วบักอันนี้ คันเอาเมียแล้วมันก็สิไข้ได้เดี๋ยวนี้ มันเป็นตุ๊ดอีหลีบ่วะ ย่านแม่มันเป็นตุ๊ดอยู่คือแม่มันเว้าอยู่ เป็นสาวผู้ใดมันก็บ่เอาบ่มักจนว่าเฒ่าบ่แห้งแล้วเงึดหลาย เฮ้ยจักสิเฮ็ดจังใดดีนำลูกนี่เนาะ รถได้แต่คิดนำคิดอีหยังมันก็บ่ว่านำโอ้ยเงึด
ไป
อันนี้เออมามามาเข้ามา
โอ้ย
โอ้ย กูละทาอยู่ตั้งโดนนี่เดี๋ยวนี้
ยินเสียงจมมุ้มมุ้มมุ้มจมอีหยังกระดอกกระเดี่ยเลยนี่
โอ้ยจมตัว ส่วนมาปะสิพาไปหาไส้หลอบไปหากินนี่ก็บ่มา
โอ้ยมันก็มาซ่าเนาะจะตื่นเนาะ
ก็เงึดหลายก็จักยามใดจังสิ เศร้าอันนี้อันนอนเว้นนี่ก็ได้นอนยามมื้อคืนจนหลังเป๋บ่แห้งแล้วก็ยังอยากนอนอยู่ มันก็แม่นบ่ซั่น
ยามจังซี่เลยจมให้ลูกให้หลานโอ้ยก็ยามที่เจ้าของนี่เอาให้ข้อยถามแหน่มื้อคืนนี่เจ้าไปไสมาเมากุกกุกเกียกเกียเมาเสียงอากแอะแอะอยู่เป็นอีหยัง
ไม่กูก็ไปกินเหล้ากินเบียร์น้ำหมู่เนาะ
แน่ ก็จังซั่นตัว ให้ข้อยถามแหน่พ่อ
ถามอีหยัง
เจ้า เจ้าก็ฮู้จักอยู่ว่าเหล้าเบียร์มันบ่ดีเจ้าเป็นหยังคืออยากคือคือกินกระดอกกระเดี่ยแท้
เอามึงก็รู้จักอยู่ตัวว่าเหล้าเบียร์มันบ่ดีกูก็เฮ็ดเพื่อลูกเพื่อหลานตัว
เอา เฮ็ดเพื่อลูกเพื่อหลานจังได๋นี่พ่อ
กูก็ฟ้าวกินให้มันหมดตัวมันจังบ่ได้ฮอดลูกฮอดหลาน
เฮ้ย ฟ้าวกินเบิดมันจึงมาฮอดลูกฮอดหลาน
มันก็แม่นบ่ซั่นน่ะ
อือ โอ้สิไปกินจังได๋ก็ดอกกระเดี่ยโรงงานเขาสั่งอยู่ซุมื้อ
โอ้ย
อย่างซั่นแหละเว้าแต่ฮู้เจ้าของเว้ย
มันสิฮู้เจ้าของจังไดเนาะกูก็อยากไปกินน้ำมูลนี่ซั่น
อย่างซั่นแล้ว
เฮ็ดจังได
เอ้า แล้วมื้อเช้านี่เจ้าไปอิหยังพ่อข้อยเห็นเจ้าไปยืนเลือกเสื้อผ้าอยู่ร้านค้าอยู่ขาร้านขายเสื้อผ้าอยู่ตลาดแหมเจ้าไปเลือกอิหยัง
โอ้ย อันไปอยู่ตลาดบ่
เออ
โอ้ย กูก็ไปซื้อเสื้อในกางเกงในให้แม่มึง
เอา แล้วได้อยู่บ่บัดนี้
บ่แหละเนาะ
เอา เราไปเลือกต้องโดนเป็นหยังคือบ่ได้บัดที่นี่
ก็จังว่ากูคิดอยู่นี่ล่ะ
เออ
ว่าแม่มึงใส่กางเกงในเสือในใส่ใดนะ
เฮ้ย คืออยู่ว่าอันเจ้าเรื่องเก่งในเสือในอีแม่ใส่ใส่ไหน
เออ
เฮ้ย
เป็นปีแล้วเนาะกูบ่เห็นเนาะ จักเราใส่ใส่ใดแล้ว
เฮ้ย มันคักเนาะ
โอ้ย
บ้านนั้นบ่พอเดี๋ยวนี้
จังปานนั้นแล้วบ่มาหน้ามามาให้จักเถื่ออุ๊ยกูละ ขึ้นยากนะแม่สูเว้ามา โอ้ย
มันปวดเนาะจังสั่นเด้อนอนตาไห้ตาหน้าบ่เข้าบ้านจักเทื่อไร
หน่อย
มันก็จื้อบ่ได้ตัว
เขาจังได้เข้าไปก็ไล่กูออกมากูออกมาจังซี่ล่ะ
หืม
มันยังไข่อยู่ได้
ใครยังได้บัดนี้
มีไทบ้านไทเมืองมานอนอยู่น้ำไก่ไก่อยู่กูก็พอได้เว้าได้จา
นั่น คักเนาะกันเว้าขึ้นแล้วยายเขียวขึ้นมาโลด
นี่เขียวสายก็พูดเด้ กูไม่ได้ไปหาแน่เขียวจักเทื่อเนาะหาเว้าหลายพูดดิหน้าทงพุ่นดิ
มันจะเขียวมาหา
เว้ยมาหากัน แล้วก็มา ข้าวเดียวแล้วก็เมื่อแล้วสิมาหยังหลนแท้
หืม
จักสี่แล้ว
อืม
มึงเบิ่งดูเป็นสาปูสาปลานี่ คันกูบ่ออกมานอนเฝ้านี่มันไปโลดเด้เห็นบ่มันไปแล้วกูจักสิเฮ็ดจังไดกูโลเมื่อยคักเด้เดี๋ยวนี้
แม่นอยู่บ่ว่ามันมานอนจากมานอนเฝ้าป่าเฝ้าปูเฝ้าปลาจังซี่บ่เนาะว่ามันเฝ้ายายเขียวบ่เนาะ
มึงก็หาเว้าหลายสิเขาจะเฝ้าแต่ยายเขียวบ่เนาะปูปลากูก็มาเฝ้าอยู่ยายเขียวกูสิเฝ้าเฮ็ดหยังเนาะบ่แม่นเมียกูเนาะ
หืม อืม
เมียก็เมียแต่เก่าๆพุ่น
เฮ้ย
ก็แม่นตัว คุมื้อนี่ไปเว้านำเขาเขาสิเว้านำบ่หาเว้าหลายสูก็เว้าไปทั่วทีปทั่วแดนมากู คิดนำแต่ยายเขียวมันบ่แม่นดอกเล็กเห็นมาก็ได้เขาก็มีศักดิ์ศรีของเขาอยู่
เออก็บ่ได้ว่าดอก เจ้าก็สังเกตเบิ่งเจ้าหลายเทื่อนี่เจ้าหลายเทื่อนี่พ่อ เป็นอีหยังเจ้าแต่ละมื้อแต่ละวันเจ้าคือนั่ง เมื่อลอยคือคนคิดหลายแต่คิดอีหยังเดี๋ยวนี้
ไม่กูสิคิดอีหยังเดี๋ยวนี้ กูก็คิดคือมึงนั่นตัว
เฮ้ยเจ้านี่คิดลามกเลยดิพ่อ
นี่
เฮ้ย
แสดงว่ามึงคิดลามกเด้นี่ แม่นบ่
บ่ บ่ วุ้เจ้าเจ้าบ่เจ้า
ก็จันมึงสิว่ากูลามกแค่หยังกูบ่ได้คิดพ่อเม็ด เจ้าของอะล่ะคิดเอง เฮ้ย
แม่นอยู่บ่พ่อ
โอ้
เออกระยามันเถอะกระยามันเถอะกระยามันเถอะเลี้ยวไป
กู
อันไปจากไหนก่อนเนี่ยสิไปเฮ็ดหยังนี่
เอากูเอิ้นมึงมาไปหาใส่รอบแม่
โอ้สิไปใส่รอบบ่
เออ ก็บ่ใส่จักเทื่อกูสิพามึงไปใส่นี่เบิ่งนี่
ใส่ โอ้
กูจะไปให้มึงเฮ็ดเบิ่งมันมันเป็นจังได
อัน สิไปใส่ใส่ล่ะพ่อ
พูดละพูดละ
โอ้ไปข้อความมองกันซะอันขาดทันบ่
เออ
โอ้ป่ามันสิออกเลยเนาะพ่อเนาะ
ออกกันแล้วเนาะคันบ่ใส่ไว้ฝนแห้งตกแห้งตกดี
เออ
อืม
อ๋อสนะพ่อไป
ไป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 หาใส่
ไปไปลุก
โอ้เนาะสูนี่โอ้ยอยากใส่เฮ็ดอีหยังก็ใส่ยาก กูหลงเงือดหลาย
โอ้
โอ้ยจังซี่ล่ะ
ไม่จัดบ่พ่อ เป็นตาหมันบ่ล่ะพ่อมื้อนี่
มันเดี๋ยวก็เอาไม้ก่อน
ฮะ
ก็ได้ซักรอบ
เอาเอาไม่ไปยังดูนี่
ไว้ไปหยังกันน่าเกิดจังว่าสิไปบอกนี่ล่ะ
โอ้
จังซี่ล่ะบ่ใส่บ่เฮ็ดหลายมันก็บ่เป็นสู
แม่นบ่พ่อ ไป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 ใส่บ่ข้อความพุ่นละ
อือ ไป
พ่อโอ้
ไป
โอ้ยเนาะ โอ้ยายแล้วนี่แม่ล่ะ คนยังใส่บ่เป็นแม่
ไอ้บ่เป็นจังไดกันจังว่าสิบอก
โอ้ย
เอ้า
ใส่จังไดวะ
มึงก็ยืนซึ่งเรื่องอยู่เห็นหยังเดี๋ยวนี้ก็ใส่แล้วแหม่
อัน คืออยู่แม่พอว่าสิใส่จังไดสิเด้อนี่
เฮ้ยบักอันนี้ใส่โลดแล้ว
โอ้ย ใส่จังไดผู้หนึงใส่บ่เป็นแหม
โอ้ยบักอันนี้มันกูก็บอกมึงหลายเทื่อแล้วเนาะก็ใส่โลดแล้ว มันมาสิยากอันใส่รอบหนึ่งโอ้ยบักอันนี้มันจ้างปึกคักเสียวะ
แม่นบ่ใส่บ่เป็นเด้พอ
ฮวด มันก็สิปึกคักปานนั้นบ่เนาะเกิดเป็น
จื้อบ่ได้แม่พอ
เกิดเป็นคนกูก็บอกหลายเทื่อแล้วรอบกูก็เอาเฮ็ดให้พอแห้งแล้วใส่ก็ใส่ให้เบิ่งหลายเทื่อแล้วยังสิใส่บ่เป็นอยู่มันก็สิให้กูว่าจังไดอีก
โอ้ยเนาะ
สิให้กูบ่ใส่ใส่ให้กินนั่นปลานั่นอิหยังก็ได้
ใส่บ่เป็นเอานี่ใส่ใส่เบิ่งได้พอใส่บ่เป็นอีหลีเด้เดี๋ยวบอกเธอนี่นี่เป็นเลย
บอกแค่นี้ไปเลย
เออสิจื้อเอาเลยรอบนี้ให้มันได้
โอ้ย
เอาเอาใส่ลงเบิ่ง
บอกหลายเทื่อแล้ว
เอาใส่ลงมาดูพอละ
มา มา
เออ
พอแล้ว
โอ้ย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งกูสิเฮ็ดให้เบิ่ง
เออ
ยามใส่รอบนี่ใส่จังซี่
โอ้ใส่จังซี่บ่พอ
เออ
ใส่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 มึงดู
เถอะเบิ่งเถอะเบิ่งเถอะเบิ่ง
ไป
นี่
โอ
นี่ป้ลามันขึ้นนี่เห็นบ่ท่อนี่มันขึ้นมาจากท่อนี่
โอ้ โอ
เขาก็สั้งเกตเบิ่งว่าปลามันขึ้นนี้ เขาก็เอาปากมาลงจังซี่นี่
อืม โอ้เอาปากลงเสีย
นี่ ปากมาลงจังซี่
โอ
ดันลงจัง้ซี่นี่หูจักแน่
โอ้เอาลงสิบ่พ่อนี่
เน้อ
โอ้
ก็เอาไม้คัดจังซี่
โอ
เอาไม้คัดจังซี่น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 ี่มึงเบิ่งเอามึงเบิ่งเอา
้ โอ้เอามาคัดจังซี่
เออก็คัดไว้นี่
โอ้คัดไว้จังซั่นน่ะ
อืมท่านนี่อันเนี้ยมันมีอันคัดแล้วอยู่จังซี่เฮาก็บ่เอาคัดนี่
โอ้ เออ
แล้วก็เอาหญ้ามาปกจังซี่ปกไว้
โอ้ ใส่ใส่จังซี่บ่พ่อ
อืมถ้าคนบ่บ่บ่ปกไว้นี่คนมาเห็นคนก็อยากได้คนก็สิเอา
โอ้ใส่ใส่ลักษณะนี้
เออใส่ลักษณะนี่ล่ะ
โอ
แล้วก็เอาไม้คัดไว้
้ เออ
นี่ล่ะจำไว้บาดนี่
เออ
อืม
บัดนี้ใส่แล้วก็ปลาเขาเลยมาพ่อบัดนี้
ไว้เข่าแล้วครับมันขึ้นมาจากคอนี่มันก็เข่านี่โลดแล้ว
โอ้แปลว่าแล้วแล้วมื้อนี้
แล้วแล้ว
โอ้ใส่จังซี่
อืม ใส่จังซี่
เออเอาโอเคเดี๋ยวสันมื้อเล็กมื้ออื่นเช้าจังสิมายามแล้วสันพ่อเนาะถือว่าแล้วแล้ว
<laughs> บักอันนี้ ตัวกูใส่นะมันใส่เปลี่ยนอยู่ด้านซ้ำนี่นะ มันมีหยังมาใส่สมองขี่ตัวคนเป็นคักมันได้พอมันเอา ทำไมมันได้คักโอ้ย โหดมันนำแนวคัก เออ อย่ามันดอก มันจังที่ละมันยังสิรู้สึกอยู่ว่ามันเป็นจังไหนต่อไปมันได้ลูกได้เมียก่อน มันบ่ทันได้ลูกได้เมียมันบ่รู้จักหยังดอกเอาเบิ่งโลดมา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 เล็กมา มาปรึกษากันซะก่อนนี่หาหยังแนวกินเท่า
โอ้ย หายังไม่กินบ่
อืม
โอ้ยเนาะจังละ เอ้า โอ้ยเมื่อย เออพอ
อืม
เฮาใส่รอบนี่
ห้วยใส่รอบก็ใส่ไว้อยู่ว่ามันบ่ถือเด้มื้อนี่มึงสิให้มันถือมื้อนี่มันบ่ถือเด้
เอา เอา
มันบ่แม่นป่ายามป่าแล่นเนาะมันขึ้นยามมื้อแลงมันก็จังสิขึ้น
เอา ยามมื้อเช้าผมจังได้ไปยามมานี่
พูดแล้ว
เอาแล้วแลงนี่เฮากินหยังพอมานี่
กินหยังแล้วมันบ่มีแนวกินแล้วคันบ่หากินใหม่
อืม
มึงสิหากินแนวใดเขาเจ้าก็ไปตึงแหแล้ว
พอ เออ ความคิดเดียวกันพอ
บ่
ว่าไปตึกแห
ตึงแห
เออ
ไปไปก็ไปตัวมันมาสิยากไปตึงแหพุ่นแหอยู่พุ่นก็ตอบพุ่นมึงไปเอาเด้อ
เนาะ เออเอาไปน้ำกันนี่แหละ
เออไป
ไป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 
มึงไปเอาแหมึงไปเอาแห
เออไปไปไป
ไป
โอ้ย
ไปไปไป
โอ้ย
ยัง
มันเป็นตามันเป็นตาหมันบ่ล่ะพ่อ
ห้อยมันบ่มันก็ตึกตัวมันสิมีแนวกินบ่มื้อแลง
บ่ โอ
มันบ่ตึกกัน
้ โอ้ เอานี่บ่พ่อ
ห้อยก็เอานี่แล้วมองนี่แล้วสิตึกมองใดมองอื่นมีแต่มันหกๆเนาะ
บ่ บ่
อ่าตึกมองนี่ละ สิได้กินอยู่ดอกนะคันตึกน่ะ หาตึก
อืม เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
โอ้ยเนาะ
คนเฮามันก็ต้องหากินตัวสิไปนอนท่ากินมันมาสิได้กิน แนวใดมันสิได้กินก็หาสั่นตัว หาสู่พ่อสู่แม่กินไม่สิจับหยังอยู่หันเดี๋ยวนี้ก็ ห่างแหแล้วก็ตึกตัว สิมายืนเบิ่งนี่หยังกระดอกกระเดีย
อัน ลืมหรือไม่พอ
ฮะ อันซ้ำตึกแหนี่ก็เริ่มอุ้ยเนาะมามามากูที่ตึก
ลืม ลืมตัวเนาะ
อุ้ยบักอันนี้แหม่ อันซ้ำตึกแหนี่ก็ได้อุ้ย มันเป็นตะกินแท้ๆตัวบักอันนี้แหม่อุ้ยเบิ่ง กูเฮ็ดให้เบิ่งนี่
เอา เอาบังดูพอบังดู
เออ โคตรแล้วอุ้ยลูกนี่จังแม่นบ่เป็น
จับจังไหนนี่จับจังแหนี่จับจังไหนนี่ใส่สอนไหมดู
นี่เฮ็ดจังซี่ แหนี่
เอาจังไหน
นี่ เอิง
โอ้
โอ้ยรถให้สอนมึงเบิดคืออันนี่ แหก็ขาดแน่มันสิถือบ่บุนี่เบิ่ง
จับ จับจังไหนพอ
ได้อยู่ ม้วนเขาจังซี่
โอ้งงสิ
เออแล้วก็เอาใส่ศอกนี่นี่
เราก็ใส่สองสิ
ใส่ศอกจังซี่
โอ
โอ้้ยแล้วซ้ำกูฮัดให้ไหมเนาะมึงนี่ก็ได้อุ้ยจังเป็นโพดลูก เฮ้ย
จังสั่นบ่พ่อ
นี่เฮ็ดจังซี่
โอ้โอ้ดิเจ้านี่สิเป็นแน่นอนมาได้เป็นแน่นอนพ่อ
เฮ็ดจังซี่ นี่ เออเออ้
โอ
กูสิว่านให้เบิ่งบาดนี่
เอาสิเลยบ่
อืมเนี่ย อ่าน
โอ้ได้การ
อ่าน นี่มึงเบิ่งเอานี่
โอ้
นี่
วางเสร็จบ่พ่อ
เออเริ่มเบิ่งเด้อกูสิให้
โอ
นี่ถือบ่ป่านี่
้ โอ้
โอ้แต่เก่ามันได้อยู่ดิ
ว่า เฮ้ยล่ะพ่อ ข้ากูเบิ่งดู
นี่
โอ้
คันว่านบ่ถึงเนี่ยมันคือว่านเทื่อเดียวเท่านั้นเด้นี่มันบ่ได้กินอีกเด้ป่า
แม่นบ่พ่อ
เออ
โอ
มันละหูจักแต่มันละลัก
้ โอ้ โอ้
โอ้ ว่าถือกี่หลี
ฮะ ฮะบ่หมานบ่พ่อ
บ่มัน
โอ้
แล้วแล้วล่ะว่านใช้ก็บ่ถือบาดนี่มันรู้จักแล้ว
บ่ เอาเงินบ่พ่อ
เออ
โอ้ยเจ้าเสือบ่พ่อ
เชื่อหยัง
ถ้ามันข่อยว่านน่ะนะเต็มเผา
โอ้ยบักห่านี่อันว่านเป็นอยู่กับบ่อยากว่านนี่เดี๋ยวนี้จักที่แล้ว มาตัวให้กูว่าน โอ้จะแม่นมึงเนาะ เฮ้ย จักที่แล้วสิกินข้าวกับหยังละบาดนี่มันบ่ถึกนี่ข้ามบ่แห้งแล้ว โอ้ยเนาะบักอันนี้ มึงก็ล่อให้กูมาว่านคักเนาะโอ้ยจะแม่นตัวคักบักอันนี้ไปละละไป ไป เดี๋ยวไปหากินมั้งไหมยาหัวมันบ่อยากปลาไปหรอก มันมาตัวเป็นบักอันนี้โอ้ย
แต่อีพ่ออีพ่อมันจะจมกับจมจมเอียง ว่านเหียยังบ่หมันบ่ได้ยังมาจมให้เฮาอยู่ งึดไหล มาเลยพ่อ
เนาะ บักอันนี้ก็ได้ อันว่านเป็นอยู่ก็ยังบ่อยากว่านยังสิให้กูว่านอยู่
ห่วย ล่องปรมาจารย์ตัวปรมาจารย์ว่านเหียเก่งเนาะก็ล่องตัว
เฮ้ย นี่ร้องอีหยัง ผู้ใดก็เฮ็ดเป็นเบิดละกันสิเฮ็ด
ว้ายขัดสนิมลองเบิ่ง
ฮึ อันคัดสนิมมันแล้ว คัดไปคัดมากูก็ บ้านบ่ได้แหละต่อไปนี่หากูเฮ็ดบ่ได้สุ สิบ้านเป็นบ่
โอ้ยบ้านเป็นอยู่ล่องใจเบิ่งพอซื่อนี่ล่ะ
สิมาล่องใจล่องเจอหยังอยู่นี่มื้อแลงนี่
อ๋อมัน ฮะ
สิหาแนวหยังกินล่ะมื้อแลง
ห่วย โอ้สิบ่ได้อัน
คันบ่ไปพูดไปว่านแหอีกคือเก่าไปโลดมึงบาดนี่
บัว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 
แน่
มาแล้วก็เลี้ยวดอกมีอย่างเดียวพอ
มีหยัง
สิขุดมันมาต้มเฮา
อู้ ขุดมันมาต้มวะนี่แม่กูโอ้ย มันบ่อิ่มเข่าย้อนดอกอันขุดมันมาต้มนั่น
โอ้ยจังซั่นตัวเฮ็ดจะได้ซั่นน่ะ
โอ้ย
หายังกินแล้วเฮาพอบัดนี้เฮาที่ได้ยังกินบัดนี้
ก็กินแนวมันมีชีวิตชีวาเนี่ยแม่มันจังสิอันเป็นตาอยู่เนาะ
โอ้ เอาจังเลย
ห้อยบ่เอาหยัง แล้วคันบ่ไปใส่ตุ่มมากินอันตุ่มกุ้งนะ
หึ ตุ้มกุ้ง
อืม
เออ คืออยู่ได้พอบาดนี่
ก็มีตุ่มกุ้งอยู่ได้กันใส่มันได้กินเราได้กุ้งนั่นบ่ได้โดนเด้
แม่นบ่
เออ
โอ้เขาเขาเอาเงืองใส่พ่อบาดนี่
โอ้ยพูดละเอาหัวอาหารมาใส่เอาห้ำใส่แล้วก็เอาป้อนลงโลดก็กินโลดล่ะ
บ่ปลาสันเฮา
เข้าโลดล่ะ
ไปใส่กุ้งในเฮาพอ
เนี่ยก็ไปใส่ตัว
บ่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 ไปนำกันพ่อห้วย
เฮ้ย
เดี๋ยว
ซ้ำใส่กุ้งก็สิ ใส่บ่ได้ใส่บ่มามามา
โอ้ไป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 
เฮ้ยบักอันนี้แม่ เงือดไหล
ไปไปไป ใส่ละใส่ใส่ละเฮานี่
นี่ละใส่นี่ละ
โอ้ลงไปนี่แล้วบ่
เออก็ลงไปนี่เด้อ
โอ้
เออนี่
โอ้
อืมใส่
ใส่แล้ว
มึงใส่เหยื่อหรอบ่นี่
ใส่แล้ว
ใส่หรอบ่อันคือกูบอกกันบ่
มีเห็นหัวอาหารมีห้ำ
หัวอาหาร เออซ้ำนั่นละ
ใส่ใส่ใส่แล้วบ่พอ
ก็เอาป้อนลงน้ำเลยแหละ
บ่ลงน้ำบ่
เออ
ว่าจังไดพอ
ป้อน เฮ้ยบักอันนี้ก็ได้ใส่ซะนี่ก็มากูใส่เฮ้ย
เอาใส่
จังแม่นยาก
ใส่เบิ่งดู
เว้ย
เออดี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 เดี๋ยว
โอ้
เราสิมากัน
ย
เอาใส่เบิ่งดู
รถเงือดไหลซ้ำนี่ก็ยังใส่บ่เป็นอยู่
โอ้ยเนาะ
กูละเงือดไหล นี่เฮ็ดจังซี่ เสียบมาลงจังซี่ก็เสียบจึบลงจังซี่แล้วมันก็ได้แล้วซ้ำใส่กุ้งซื่อๆนั่นดิ้
โอ ใส่ซั่นบ่พอ
ก็จังซี่แล้ว
โอ้แล้วล่ะ
โอ้ย
บ่
แล้วเหรอ
โอ้ห่วยพอ คันมันข่อยใส่ข่อยบ่ใส่จังซั่นได้พอ
มึงสิใส่จังได
ห่วยต้องเอาปากขึ้นมาวิดน้ำหน่อยนึงเพราะมันเข้าตัวแม่นบ่
แน่ใส่เป็นอยู่มึงเป็นดังบ่ใส่อุ้ยบักอันนี้แหม่ เฮ้ย กูมันคือศูนย์แห้งเถอะเนาะ มันละตัวกลัวจักจิกดิกจอกหลอกเว้ย เฮ้ยบักอันนี้ มันเฮ็ดเป็นอยู่มันหักอยากใส่พ่อใส่แม่มันก็โพดแล้วโอ้ยจังสี่ดิ ถ้ามันหาเมียให้มันบังคับมันนี่มันสิสำบายอยู่เดี๋ยวนี้อันมันบ่มีผู้ใดบังคับมันจังสี่ล่ะ
โอ้ยจมยังเลยพ่อ
จมมาละมันบ่รู้จักความเฮ็ดอีหยังมันเป็นอยู่มันก็บ่เฮ็ด
อ้าว
อืม
ก็ให้ปรมาจารย์ใส่ตัวเนาะ
เออว่าแล้ว
นี่ยังพ่อ
กูสิถามมึงเนี่ย
ว่า
มันเป็นจังใดอันแม่มึงหาอันเมียให้อันปึกใจอยู่บ่
หมู่บ้านนี่
เออ
โว้ย
ที่ห้วยเฮ็ดหยังเดียวนี่
เศร้าบอกเด้อพ่อเอ้ยเจ้าเห็นอยู่บ่อึ้งยืนนั่น
ฮะ อึ้งยืน
เออ
โอ้ยก็เว้าไปเนาะ
ห่วย
มันก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานเฮ็ดอีหยังมันเก่งแต่ใด ดีบ่ดีอันใส่ตุ่มนี่มันเก่งกว่าหนมึงบุนะตึกแหน่ะมันเก่งกว่าหนมึงบุนะ
เออ เออ เอา เก่งอีหลีนี่บ่พ่อ
โอ้ยบ่แม่นธรรมดาเดิ
เออเขาเก่งเจ้าก็เอาเองล่ะ
โอ้ย กูเอาจังไดก็จังว่าหาให้มึง
โอ้ย บ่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 ข่อยบ่เอาดอก
เฮ้ยบักอันนี้ก็ได้แต่กูจ้าว่า ไปเล่นน้ำเมียเก่าซื่อๆมันก็ยังพอแห้งแล้ว
บ่บ่บ่ข่อยสิอยู่กับพ่อกับแม่นี่ล่ะอยู่เป็นหมู่กับพ่ออยู่เป็นหมู่เจ้าพ่อเอ้ย
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบักมอดมันสิบ่มีหมู่
โอ้ยมีคือเก่าหั่นละกูสิหาให้จนหมดนั่นละ
อืม
มึงสิบ่เอาบ่ได้มึงสิบ่เอาอีหลีบ่อันอันผู้แม่มึงหาให้นี่
บ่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 ยังบ่เฮ้ยยังบ่มักอยู่คิดบ่ก่อนเลยพ่อสิมาตัดสินใจเอามือหนึ่งมือเดียวจังได๋เดี๋ยวนี้เพราะคนเราจะเห็นหน้ากันแหม
โอ้ยมึงคิดอยู่นี่ละ คิดไปคิดมามึงว่ามึงสิซ้ำไหนจังน้อยก็หัวงอก
เฮ้ย
เฮ้ยเว้าอีหยังก็ได้ หัวงอกแล้วมันสิเฮ็ดหยังเป็น
เอา ก็ที่เจ้าได้สั่นคือเฮ็ดเป็นอยู่
ว้าย กูมันก็เอาแต่น้อยพุ่นเนาะ
เฮ้ย เออ
ซูน
เว้าแล้วก็เลยพ่อ
เฮ้
ให้ถามเนี่ย
ถามอีหยัง
อัน คนสมัยซุมื้อนี่ผู้ชายสมัยซุมื้อนี่พ่อ
อืม
อายุยังบ่ทันเฒ่าทันแก่เด้ เป็นหยังผมคืองอกไว้ถึงพ่อหึ
เฮ้ย มันสิไปเงิดหยังเนาะซ้ำนั่นเนาะ
เอ้า มันเป็นอิหยัง
มันนอนน้ำเมียมันหั่นนั่นมือมันไปค้ำของเมียล่ะมันมาลูบหัวโลดมันบ่ล้างมือ
เออ เออ
หัวมันก็งอกแล้ว
เฮ้ย ไปคำของเมียแล้วบ่ล้างมือแล้วมาลูบหัวเจ้าของผมเลยงอก
เออ
เฮ้ย
นั่นละ สาเหตุมันนอนตื่นขึ้นกับพยายามล้างเมียล้างมือตัวคันบ่ล้างมือ
บ่
ไปลูบหัวก่อนมันก็งอกล่ะหัว้
โอ สะพออีพ่อนี่ อันขึ้นหนวดงอกเลยพ่อ
อืม มึงก็เว้าไปเนาะ
โอ้สะพอหนวดอีพ่องอกเนาะ
เฮ้ย อืม
เนาะ บ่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 อย่ามาบังคับกันเด้อพ่อเด้อบ่แม่นสิมาบังคับให้กันเอามักง่ายปานนั้นก็ให้เบิ่งกันไปซะก่อนแหน่เห็นว่าก็ได้ เอาก็เอาอยู่ดอกใจเย็นๆคือน้ำลวกไก่นี่
ใจเย็นๆโลด ใจเย็นไปเย็นมานี่กูว่ามึงเฒ่าก่อนเดี๋ยวนี้
บ่เฒ่าดอก
ลองเบิ่งซะแล้ว
เฒ่าก็อยู่เป็นหมู่เจ้านี่ล่ะพ่อ
เออ มึงจะไปเป็นหมู่ไสถ้าบ่ไปเป็นหมู่กูคือเก่า คันเฒ่ามาแล้วลองเบิ่งซะแล้ว
อืมก็สิจังตัว อ๋อแค่นี้ละจมไหล เดี๋ยวสิไปยามกุ้งจักหน่อย
เออจังน้อยไปยามกุ้งเด้อ
เออเดี๋ยวผมจะไปยามดอก
พอได้กินแลง
เออ
อู้ เว้าจังไดมันก็บ่ฟังเนาะขนาดแม่มันหาเมียมาให้มันยังบ่อยากเอาอยู่กูเงือดหลายเออมันสิไปมักกูจังได๋คน